ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ สองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ เลขที่ให้ไปนะครับ เลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับ สำหรับเจ็ดนะครับ ก็เข้าเจ็ดสองนะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ สำหรับศูนย์นะครับ ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็มาในรอบเฉพาะกิจนะครับ ศูนย์สี่แปด นะครับ แล้วก็รอบ วี ไอ พี นะครับ ศูนย์สี่เก้า นะครับ มาอยู่เลขวิ่งหมดเลยนะครับ สำหรับเด่นศูนย์นะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ก็เกี่ยวเข้าโต๊ดนะครับ เมื่อวานนะครับ เลขที่แอดมินให้ไปนะครับ สามตัวนะครับ ศูนย์เจ็ดสาม นะครับ เลขที่ออกนะครับ สามตัวโต๊ดรอบปกตินะครับ เจ็ดสองสอง เจ็ดสองสาม นะครับ ผมพี่น้อง ส่วน เจ็ดสองสอง ในรอบพิเศษนะครับ ก็เกี่ยวเข้าโต๊ดนะครับ เมื่อวานนะครับ ยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ เน้นนะครับ เน้นแปดกับเก้านะครับ เน้นแปดกับเก้านะครับ เน้นรูดนะครับ เด่นแปดนะครับ ก็จะมีแปดสี่นะครับ แปดสองนะครับ แปดสามนะครับ แปดศูนย์นะครับ สำหรับเด่นแปดนะครับ ก็มีสี่คู่นะครับ สำหรับเด่นเก้านะครับ ก็จะมีเจ็ดเก้านะครับ สี่เก้าสี่นะครับ เก้าสามนะครับ เก้าศูนย์นะครับ สำหรับเด่นเก้านะครับ ก็จะให้สี่คู่นะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีศูนย์แปดสี่นะครับ สามเจ็ดเก้านะครับ สามเก้าสามนะครับ สำหรับแนวทางชุดสามตัวนะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ สองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลขที่ได้มานะครับ เน้นรูดแปดนะครับ กับเก้านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นแปดก็จะมีแปดสี่นะครับ แปดสองนะครับ แปดสามนะครับ แปดศูนย์นะครับ เด่นเก้านะครับก็จะได้เจ็ดเก้านะครับเก้าสี่นะครับเก้าสามนะครับ เก้าศูนย์นะครับ สำหรับชุดสามตัวก็จะได้ศูนย์แปดสี่นะครับ สามเจ็ดเก้านะครับสามเก้าสามนะครับสำหรับตัวเลขชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ แอดคิมพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแต่ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ